เลยพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เดินทางมาถึงแล้วขออนุญาตให้ทุกท่านไม่ดันกันนะครับ ในส่วนของตรงนี้ไม่ดันกัน ดังนั้นวันนี้ข้าวสารทุกท่านท่านจะได้ไปครบกันทุกคน มีผู้สูงอายุมากมายในวันนี้ขออนุญาตไม่ให้ทุกท่านดันกันนะครับ เรายังไม่เปิดให้กับทุกท่านได้รับกันดังนั้นวันนี้ขออนุญาตนะครับคณะกรรมการวัดจัดระเบียบสักนิดหนึ่งเพื่อไม่ให้ทุกท่านนะครับเกิดอุบัติเหตุในการดันแล้วล้มขึ้นมา พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านรับประเคนเป็นที่เรียบร้อยเอ้าสาธุ อีกหนึ่งร้านด้วยกันนะครับนั่นก็คือคุณธนากรคุณสุวิภานำส้มตำกันมานะครับให้ท่านได้มีโอกาสในส่วนของตรงนี้ถวายประเคนกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อกันเสียก่อนนะครับ ทุกท่านครับประเคนโดยพร้อมกันสำหรับทางเจ้าภาพเอาสาธุ ดังนั้นวันนี้การถวายตั้งจิตตั้งใจเอาไว้ให้ดีเจ้าภาพโรงทานประจำจุดประจำที่ ถวายทานบารมีแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ นึกถึงแต่บรรพบุรุษเอาไว้เทวดาประจำตัวประจำกาย ตั้งจิตตั้งใจ ญาติโกโหติกาที่ล่วงลับไปแล้วเองก็ดีสายเลือดเชื้อเนื้อไขเองก็ดีได้โปรดมารับส่วนบุญส่วนกุศลในส่วนของตรงนี้ การถวายทานบารมีเทวดาประจำตัวประจำกายของทุกคนทุกท่านเจ้าภาพทุกตนเองก็ดี หรือจะเป็นทางด้านของแม่ยานางรถทุกคันที่เดินทางมา นำส่วนส่วนบุญมาตรงนี้ขอให้ท่านได้กุศลผลบุญตรงนี้เอาประเคนโดยพร้อมกันเจ้าค่ะเอาสาธุ สาธุเจ้าค่ะ อีกหนึ่งล้านอีกหนึ่งเจ้าภาพด้วยกันนะครับเจ้าภาพท่านใดจะแสดงความประสงค์เป็นเจ้าภาพอิฐหินดินทรายแจ้งกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เลยนะครับวัดของเรายังขาดปัจจัยอีกเยอะกันเลยทีเดียวอยากจะให้ศาลาปฏิบัติธรรมได้เสร็จสิ้นโดยเร็ววันเอาตั้งจิตตั้งใจถวายเจ้าค่ะ เอา เจ๊ตุ๊กเดินทางมาจากจังหวัดระยองนำ ไก่ใต้น้ำมาถวายในครั้งนี้นะครับก็ขอให้ท่านร่ำท่านรวยเอาสาธุรางวัลที่หนึ่งงวดหน้าต้องเป็นของเจ๊ตุ๊กระยองแล้วล่ะ <laughs> นะครับสาธุสาธุให้ท่านได้ผลกุศลหนุนนำในส่วนของตรงนี้อีกหนึ่งบริษัทนั่นก็คือบริษัท X Series โซนตะวันออกนะครับเรียนเชิญพนักงานทุกท่านเลยก็ได้ครับเนาะร่วมทำการบันทึกภาพถวายประเคนให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อในส่วนของตรงนี้ท่านได้ทำการถวายไอศกรีมรสเด็ด น้ำส้มเกล็ดหิมะมานะครับก็ขอร่วมอนุโมทนา กับทุกคนทุกท่านนะครับเอา ได้รับทำการประเคนจากบริษัทนิชานันซัพพลาย บริษัทแอโรคาร์บริษัทซิกเกอร์ ได้นำน้ำส้มเกล็ดหิมะขนมไทยพร้อมด้วยขนมเค้ก มาถวายในวันนี้ จากรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ขนมที่อร่อยและไม่เหมือนใคร เอาสาธุ อีกหนึ่งท่านนะครับคุณแม่สำเนียง เดินทางมาไม่ไกลไม่ไกลวงตระกูลวงใหญ่จากชัยนาทกันเลยทีเดียวนำทางด้านของเฉาก๊วย เฉาก๊วยนมสดนะครับทานแล้วแข็งแรงเอาสาธุและทางด้านนี้ก็คือประธานพระป่านะครับประธานพระป่าได้ทำการถวาย ก็คือคุณแม่ป้อมหรือว่าเจ๊ป้อม คนดีสีบ่อวินนะครับบริษัทสมหวัง ซับคอนแทคบริษัทวันพาวเวอร์พัทจำกัดนะครับตอนนี้ท่านได้เป็นประธานพร้อมด้วยเป็นเจ้าภาพโรงทานในส่วนของตรงนี้ ร่วมทำการถวายในครั้งนี้ เอาสาธุ สาธุเจ้าค่ะนะครับเอาสาธุเดี๋ยวอย่างนี้เนาะอย่าเพิ่งเปิดโรงทานเจ้าค่ะยังไม่อนุญาตให้เปิดพระเดชพระคุณบอกว่าอย่าเพิ่งเปิดโรงทานเลยโยมเดี๋ยวรออีกชั่วครู่ประชาสัมพันธ์ไปถึงเจ้าภาพโรงทานทุกเจ้าภาพเราด้านของอาหารไปถวายพระ
วันนี้ได้มาที่วัดเดือนเพ็ญนะฮะ
เอาอาหารที่ทางเจ้าภาพไปจัดเตรียมเอาไว้
วัดเดือนเพ็ญก็เริ่มมา
เอาไว้ด้านหลังพุ่มพระป่าได้เลยนะครับดังนั้นร้านไหนที่ทางเจ้าภาพได้ทำการประเคนให้หลวงพ่อแล้วได้นำทางด้านของทุกสิ่งทุกอย่างที่นำมาถวายนำไปจัดถวายพระในการฉันเพลนะครับณบริเวณหลังพุ่มพระป่านะครับก็เรียนเชิญได้เลยทางคณะกรรมการวัดจัดเตรียมไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับเดี๋ยวรออนัสัญญาณอีกชั่วครู่เราจะนับสาม สอง หนึ่งไปพร้อมเพรียงกันแล้วเราจะปล่อยลงทานนะครับ